สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้มาเล่นเกม Roblox แล้วจ้า วันนี้มาเล่น map War Tycoon นะคะ เพราะว่ามีพี่ เอฟ ซี บอกให้เล่น map นี้ดู ก็เลยจะลองมาเล่นดูนะคะ แต่ว่าไม่เคยเล่นนะ เล่นยังไงล่ะทีนี้ เครื่องสกัดน้ำมัน อ่ะ แล้วเหรียญมันก็จะขึ้นใช่ไหม ก็เอาตังมาสร้างสิ่งต่างๆ เดี๋ยวดูซิว่า สิบ นาทีจะสร้างอะไรได้บ้างนะคะ สี่ร้อยยังซื้อไม่ได้นะจ๊ะ อ๋อมันบอกใช้เงินสด ตอนนี้เงินขึ้นไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เก็บเงินตรงไหนอะ อ๋อ มันจะสกัดน้ำมันไปเรื่อยๆ เงินมันก็จะขึ้น ใช่ไหม ถูกไหม ไหนอะ ยังอยู่ร้อยแปดสิบห้าอยู่เลย เนี่ย อยู่จุดที่เกิดเลย มันซื้อเงินสดอะ เงินสดคือตรงไหนอะ โอ้ยค้างอะคน อ่ะมา ทำไมต่อ เครื่องสกัด โอ้ สกัด กดแล้วอะ ก็กดทุกเครื่องเลยอะ มันก็สกัดอยู่นะ ยังไงอะ จุดการจับกลุ่มปิด ข้อมูล ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เราซื้อได้แต่ปุ่มเหลืองๆนี่ อืม เจอไป ปุ่มแดงซื้อไม่ได้ ซื้อตู้อะไร แตะเพื่อเก็บเงินสด เก็บไง แตะ แตะ โอ้ ตอนนี้เงินมีขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ ดูโฆษณาไม่ดูขี้เกียจดู โอ้ยมีปืนด้วย เหมือนมันเป็นการสร้าง สร้างอะไรอะ ทหารนะ เกี่ยวกับ อืม โอ้ นี่คือไม่รู้ ไม่รู้นะ อู้ คืออะไรไม่รู้ <laughs> อู้ ไว้ก่อน แต่ไม่มีใช้ Robux ไม่เอา มีไม่มีตังค์ เอา นี่ไปโดนอะไรทุกคน ไม่ได้กดออกไง อ๋อ นั่นมันเข้าร่วมกลุ่ม ไม่เข้า โอ้โห พี่ๆ ช่วย แนะนำแบบแมปที่มันเล่นง่ายๆหน่อยได้ไหม เล่นยากจังเลย คลังอาวุธ ตอนนี้มีกำลังสร้างคลังอาวุธแล้วนะ เหมือนมันเป็นการสร้างฐานทัพทหารเหรอ ใช่ไหม ใครรู้ช่วยบอกหน่อยจ้า แล้วพี่เขาบอกว่าเขาจะบินเครื่องบินกลับมา แล้วก็หายไปเลย ไปดูด้านนอกซิมีอะไรบ้าง เก็บอะไรได้ไหมอะ อ๋อ เงินหมดแล้วอะ ซื้ออะไรไม่ได้ละ เดี๋ยวรอเงินเพิ่มก่อนนะ ยากจุง เดินมั่ว ไอ้ที่เก็บเงินอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่ มาเก็บเงินตรงนี้ รู้แล้ว เก็บเงินตรงนี้ โธ่ อ่ะ แล้วก็ทำอะไรต่อได้บ้าง เราเก็บเงินแล้ว ตรงนี้คือที่สกัดเงินออกมานะจ๊ะ เอาเครื่องนี้เรายังไม่ได้เปิดเลยนะ เครื่องนี้ เปิดเครื่อง อ่า เครื่องเปิดแล้ว เดี๋ยวเงินจะมาเยอะแล้ว เดี๋ยวแมปต่อไปไปเล่น Forsaken ให้นะจ๊ะ ใจเย็นๆนะ สองร้อย ห้าร้อย อ๋อ นั่นไง มีคนมาหา มีคนมาหา เข้ามาเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ้า แล้วจะให้พี่เข้าเข้าไงอ่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาได้ไหมคะ ทำไมคุณอยู่ข้างนอกคะ เข้า เข้า เราไม่สามารถเดินหากันได้ใช่ไหม เราแค่มาทักทายกันด้านหน้า แค่นี้ใช่ไหม พี่เขาอุตส่าห์นี่มีมาหาอีกแล้วคนนึง แล้วมันจะเข้ากันมาได้ไงอ่ะ เข้ามาหามีได้ไหมอ่ะ ใครเล่นเป็นบอกหน่อย มีต้องเปิดประตูเหรอ เปิดตรงไหนอ่ะ นี่ อ๋อ นี่คือฐานทัพของมามี นี่ไงประตู เปิดยังไงอะ ทุกคนแป ป๊บนึงนะ ไหนมันเปิดประตูยังไงล่ะทุกคน โอ้ยเล่นยากจุง มันเป็นเขตกำลังก่อสร้างนะ ทุกคนไม่สามารถเข้ามาได้ใช่ไหม อ้าว แป๊บนะ โอเค กลับฐานทัพตัวเองก่อน นี่ใช้แปดพัน เดี๋ยวขอสร้างข้างนอกบ้างนะทุกคน สร้างข้างนอกก่อน เงินใกล้หมดแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปกดเงินใหม่ สร้างสร้าง ดูพี่เขาดิ พี่เขามาแต่เข้าไม่ได้อะ จริงๆน่าจะเข้า น่าจะให้เข้ามาหากันได้นะ พี่เขายืนรอยืนดูอยู่ข้างนอก <laughs> ยืนดูไป มันเข้ามาหากันไม่ได้อะ แล้วที่เก็บเงินอยู่ไหน นี่นี่เริ่มเป็นละ อ่า มาเงินเยอะแล้ว ไปขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะทุกคน จะสร้างชั้นสอง ฐานทัพนี้เริ่มใหญ่แล้ว คลังอาวุธ โอ้มีใช้ Robux ด้วยนะ เราไม่ใช้หรอกกระโดดลงไป เรา ประหยัดนะจ๊ะ จริงๆไม่ได้ประหยัดนะ ไม่มีเงิน นี่มันมีที่ผลิต ผลิตเงินข้างหน้าแล้ว ข้าง ข้างหน้า ข้างนอกเลยนะ ที่สกัดน้ำมันก็คือที่สกัดเงินนั่นเอง ไปต่อ ดูซิว่าฐานทัพจะใหญ่ขึ้นยัง พี่เขาแนะนำให้เล่น เงินไม่พอเหรอ ทำไมเขา เขาออกไปขี่รถกันได้นะ รอบนี้จะออกไปขี่รถไงอะ ไปต่อ เครื่องผลิตน้ำมันใหญ่มาก แค่นี้แล้ว เงินจะได้เพิ่มเยอะๆ เดี๋ยวไปเก็บเงินรอบนี้ก่อน เก็บเงินก่อน อาวุธ ออกมามา นี่เราจะไปยิงเใครละจ๊ะ เปลี่ยนอาวุธก่อน เอาเอาตัวออกมาไงล่ะทีนี้ เล่นไม่ถนัดเลย เป็นคนที่เล่นแบบนี้ไม่ถนัดอ่ะ โอเค เงินเพิ่มแล้วนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มาลองเล่นดู ออกมาทักทายพี่ๆเขาอีกรอบหนึ่ง พี่เขาก็ยืนอยู่เฉยๆนั่นแหละ เดี๋ยวยิงเลย ลองยิง ยิงได้ปะ สวัสดี ปุ้ง ไม่ปุ้ง <laughs> โดนยิงนะ แล้วมีจะออกไปหาพี่ๆเขายังไงอะ เนี่ยพี่เขายิงสวนนะจ๊ะ <laughs> สวัสดี โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มาลองเล่นดูว่าเล่นยังไงมี เอฟ ซี แนะนำมาให้เล่น สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หม่ามี้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย